วันนี้โบก็จะมาสอนทำระเบิด เออเป็นระเบิดขวด เอ้ยไม่ถึงระเบิดขวดนะคะ เป็นเหมือนแบบนี้นะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมอันแรกก็จะเป็นบิ๊กหรือเป๊ปซี่ก็ได้ค่ะ เราตั้งนะ แล้วต่อไปจะเป็นหมากฝรั่งนะจ๊ะ แล้วใดก็ได้แต่ว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำให้ซ่านะคะ เราทำการเปิดก่อน เปิดอยู่แล้วมันมันไม่พุ่งอ่ะ เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้ ใส่อันนี้เข้าไปด้วย ค่ะ นี่ ติด อุ้ย เป็นไง จะมากินกันนิดนึง กินพร้อมนี้